รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องไปในโลกดิจิทัล
ไปในโลกดิจิทัล
สวัสดีครับผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ
สวัสดีครับ ผมปีเตอร์กวงควงมือถือครับ
รายการโลกดิจิทัลของเรานะครับจะมาเจอคุณผู้ชมแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับกับการอธิบายเรื่องราวของคำศัพท์ต่างๆที่มีอยู่มากมายในโลกอินเทอร์เน็ตและโลกโลกไซเบอร์ที่เรา
ครับผม ครับ
ใช้ชีวิตกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ
ใช่ครับผม
สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องราวที่ควรจะเรียนรู้และศึกษาเอาไว้ครับเพื่อให้เราใช้เทคโนโลยีได้อย่างเท่าทันนั่นเอง
ครับ เราก็คงค่อยๆศึกษา บางคนเนี่ยอาจจะพูดง่ายๆว่าไม่ได้ศึกษาแต่สุดท้ายเทคโนโลยีมันพาไป
ใช่
เช่นพอมือถือที่เราอยากได้
ฮะ
อ๋อมันมี ห้าจี นี่
อ่า
อ้าวก็ใช้ไปนะฮะ
มันมีเองเลย
ใช่ครับ อันนี้ก็จะทำให้สะดวกต่อการที่เรียกว่าเปลี่ยนถ่ายไปโดยธรรมชาติครับ
ครับผม
เรื่องออร์แกนิก แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราศึกษาไว้ก่อนเนี่ยก็จะทำให้การเตรียมตัวของเราได้ดีขึ้น
ฮะ ครับผม
เดี๋ยวอีกหน่อยเขามา เอ๊ะ ทำไมเนี่ยเดือนนี้จะมีแพ็กเกจแพงขนาดนี้ด้วยเหรอ อ๋อก็เป็นวิ่งระดับกิกะบิตครับ
<laughs>
เอาไหมฮะ
โอ้โห
<laughs> อย่างเงี้ยนะ เออ ในห้าจี
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
วิ่งกันเป็นพันเมกเลย
นะครับทีนี้วันนี้เรามารู้จักเรื่อง
นะครับ
ห้าจี ก่อนก่อนนะฮะ
ไปดูคำแรกกันเลยครับ
ไปดูคำนี้ฮะ ในเรื่องของคำว่า ห้าจี NR ครับ
โอ้มีตัวย่อ เอ็น อาร์เพิ่มมา
อ่า คือต้องบอกว่าในเทคโนโลยีพอเปลี่ยนถ่ายไปแต่ละ เจเนอเรชันนะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เอ่อเป็นแกนหลักของการพัฒนาเทคโนโลยีไร้สายนั้นคือคลื่นความถี่
ครับ
เรดิโอที่เขาหมายถึงตรงนี้คือคลื่นวิทยุนั่นเอง
อ๋อ
นะครับ เป็น New Radio ก็แปลว่าไปสู่ความถี่ใหม่ๆถูกต้องครับในอดีตนะครับ
คลื่นความถี่ใหม่ๆ อืม
ถ้าเราสังเกตนะครับ พี่หลามสังเกตเนี่ย ความถี่บางความถี่นี้เราใช้กันมาทุกเจนเลย
ใช่
เช่น หนึ่งพันแปดร้อย
โอ้โห
มาใช้ สี่จี เก้าร้อย ก็ใช้ สองจี สามจีสี่จี
พัน พันแปดนี่เก่าแก่มากนะใช้ใช้ตั้งแต่ยุค
เก่าแก่มาก
สองจี มาจนถึง สามจี สี่จี เนี่ย
โอ้ยิ่ง เก้าร้อย ยิ่งเก่าแก่กว่า
โอ้โห
ระดับ หนึ่งจีเลย
ตั้งแต่หนึ่งจี เลย
ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
คือสังเกตคือว่าในเทคโนโลยีต่างตั้งแต่ หนึ่งจี จนถึง สี่จี พัฒนากันมาต่อเนื่องความเร็วดีขึ้น
ฮะ
ในความถี่เท่าเดิม
เราใช้ความถี่เดิมๆมา
ความถี่เดิมหมดเลยนะฮะเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าอย่างน้อยเนี่ยนะฮะทรัพยากรที่มีเนี่ย
ครับ ครับ
สามารถใช้ได้
อืม
แต่การพัฒนาไปสู่ ห้าจี ครับพี่หลาม
ครับผม
มันต้องมีอะไรไปกว่าที่มันเป็นอยู่บน สี่จี
ค
ความถี่ที่มีอยู่นะในปัจจุบันนะมันไม่พอที่จะพัฒนาไปสุดกว่านี้
ฮะ อ่าผมเคยผมเคยฟังปีเตอร์กวงอธิบายว่าการที่จะให้บริการในระดับความเร็วในระดับกิกะบิต
นะฮะ ครับ ฮะ
ของ ห้าจี ได้เนี่ยเนี่ย
ครับผม
ช่วงกว้างความถี่ที่เรียกว่า bandwidth เนี่ย
ฮะ
มันจะต้องเป็นหลายๆร้อยเมกเลย
ใช่ครับ คือจริงๆแล้ว
นะฮะ
ห้าจี เนี่ยพี่หลามเขาพูดกันถึง ideal เลยนะ
ฮะ
ยี่สิบ กิกะบิต
ฮะ
ยี่สิบ กิกะบิตนี่มันโอ้โหเรานึกถึงที่บ้านตอนนี้
สองพันเมกอ่ะ
มีไฟเบอร์ที่บ้านหนึ่งกิกก็ดีใจน้ำตาไหลแล้ว
โอ้โหใช่ใช่
อันนี้ไร้สายแล้วไปถึงระดับ ideal คือ ยี่สิบ กิกะบิต
โอ้โห
คือ ห้าจี
อ่า
เนี่ยก็เลยถูกพัฒนานะแล้วก็เขาเรียกว่าปลดแอกในกรอบเดิมออกไป
ครับ
ดังนั้นการที่จะปลดแอกในกรอบเดิมไปก็กลายเป็นในเรื่องความถี่ใหม่ๆนั่นคือก็ถึงใช้คำว่า
นะ
New Radio
ใช่เพราะว่าความถี่เดิมเนี่ยช่วงกว้างมันอาจจะไม่มากพอที่จะแบ่งสรรปันส่วนกัน
ไม่พอแล้ว ถูกต้องครับ
เราต้องไปความถี่ที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆหรือเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
ทีนี้มีคำถามว่าห้าจี พัฒนาอะไรได้บ้าง เราจะเห็นอะไรแตกต่างไป
ฮะ
อันนี้ผมไฮไลท์มาบางอันแล้วกันนะครับ
โอ้ นี่ครับนี่ครับ
อันหนึ่งที่เห็นกันอย่างง่ายๆที่โอเปอเรเตอร์พยายามจะโชว์ก็คือว่า
ครับ
ความเร็วในการที่เรียกว่า lagging time หรือ low latency low latency เนี่ยมันถือว่าสั้นมากๆ
อ่า latency คือค่าของความหน่วงเวลานะครับคือเวลาเราสั่งงานบนมือถือเราอะไรก็ตามแต่เนี่ย
ความหน่วงเวลา ครับ
ก่อนที่ speed มันจะเริ่มต้นดึงข้อมูลกันเนี่ย
อ่า ครับ
มันจะมีช่วงว่างระหว่างตรงนั้นซึ่งเขาเรียกว่าความหน่วงตรงนั้นแหละ
ความหน่วงเนี่ย
อ่า
นะในอดีตเนี่ยถามว่าความหน่วงเกี่ยวอะไรกับการใช้ชีวิตประจำวันเรา
ครับ
เรานึกถึงง่ายๆเล่นเกม
อ่า
อ่าใช่ไหมครับพี่หลาม
กดยิงปุ๊บสักพักมันถึงยิงมันเสี้ยวหนึ่งมันถึงยิง
อ่า อ่า คือไอ้ตรงจังหวะที่เรากดอ่ะเราเห็นด้วยตัวเองเนี่ยไม่เท่าไหร่ คนที่อยู่คนอื่นเนี่ยจะเห็นเราตามนั้นไหมระบบเกมเนี่ยมันเข้าใจในเวลา real time ที่เรากดไหม
อ่า
นั่นคือถ้าเรามี latency มากเนี่ย
ครับ
เราจะเสียเปรียบ
ใช่
นะฮะแต่ถ้า latency ต่ำมากเนี่ยมันเหมือนปุ๊บมันทันทีเลย
เรากดปุ๊บที่นู่นยิงปั๊บเลยปลายทาง
อ่าแล้วก็จะมีผลต่อเกมทันที
นี่
เนี่ย latency เนี่ยเขาบอกว่าระดับหนึ่ง millisecond
โอ้โหคือแทบจะ real time เลย
ซึ่งถามว่าอุ้ยแล้วเอาไปเล่นเกมเหรอหนึ่งมันไม่ใช่แค่เกมนะฮะ
ครับ
เราอาจจะเห็นในสิ่งในอนาคตอย่างเช่น
ฮะ
รถรถขับรถด้วยตัวเองเขาเรียกอะไรนะ
อ่า รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติรถยนต์ไร้คนขับแน่
อ่า self อ่า self driving car
อนาคตเราจะมีรถที่มันไม่มีคนเลย
ใช่ครับ
ซึ่งรถพวกนี้มันจะคุยกับคันข้างๆคุยกับสี่แยกไฟแดง
อ่า อ่า
คุยกับถนนที่วิ่งไปทั้งหมดว่าจะจัดสรรการจราจรล่วงหน้ายังไง
หรือจังหวะที่มันจะต้องแซงเนี่ยมันปุ๊บมันเพียงเสี้ยววินาที
มันต้องทันทีไม่มีค่าหน่วงเวลาเลย
นั่นไงฮะ อ่าแล้วรถพวกนี้มันจะสื่อสารโดยผ่านระบบ ห้าจี
ครับ
ถ้ายังไม่มาถึง ห้าจี อย่าไปนั่งมันเด็ดขาด
<laughs> มันจะหวาดเสียวมาก
เออดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะถูกนำมาใช้ในต่างๆอย่างเช่นรถยนต์ไร้คนขับ
<laughs> ครับ โอ้โห
อ่าอาจจะเป็นอีกหน่อยพูดถึงโดรน นะที่อาจจะต้องทำงานที่แม่นยำกว่านี้
โดรนที่แบบว่าบินเองได้อะ
บินเองได้
โดรนอัตโนมัติไม่ต้องมีคนขับไม่ต้องมีคนบังคับด้วย
ใช่แล้วเราสามารถสั่งการในระยะไกลได้
อ่า
แม้กระทั่งในในโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
ในอนาคตเขาจะมีเรื่องของการทำงานในเรื่อง robot
อืม
ที่มันมีความเที่ยงตรงสูงมาก
แล้วก็ทำงานได้ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
อ่านั่นนะฮะนั้นเรื่อง
นะฮะ
low latency นี่เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ
โอ้โห
ในเรื่องของการรองรับผู้ใช้ได้ทีละเยอะๆนะครับ
นี่นี่
อันนี้ก็สำคัญมากนะฮะในเรื่องของการที่จะให้
ครับ
Data วิ่งได้เร็วๆมากๆนะครับนอกจากนี้ครับการที่พัฒนา
ครับ
ห้าจี เนี่ยนอกจากการพัฒนาความเร็วอย่างเดียวแล้วเนี่ย
ครับผม
มันมีเรื่องของการพัฒนาเรื่องการทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีนะฮะอย่างเช่นเรื่องของการที่กินพลังงานต่ำ
นี่ ฮะ
นะกับอุปกรณ์ต่างๆนะไม่ใช่ว่าเร็วมากเลยแต่กินแบตแบบโอ้โหมหาศาลอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้นี่ โอ้โหนี่หลายคนฟังแล้วดีใจนะฮะแสดงว่ามือถือในอนาคตที่เป็น
อันนี้ไม่ไหวนะฮะ นะครับผม
ห้าจี เนี่ยจะกินแบตน้อยลง
อาที่เช่นอุปกรณ์อย่าง ไอ โอ ที
อ่า
อนาคตเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ ไอ โอ ที คืออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเนี่ยที่ใช้ในระดับในบ้านเอ่ยในข้างนอกอุตสาหกรรมในงานต้องแล้วแต่เนี่ย
ครับ ครับ
เขาบอกอุปกรณ์ ไอ โอ ที เนี่ยสามารถมีแบตเตอรี่ยาวนานได้ถึงสิบปี
โอ้โหเดี๋ยวนะฮะ
นะฮะ
สมมุติเรามีอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งเป็นเซ็นเซอร์อะไรสักอย่างอยู่ในบ้าน
ติดรถยนต์เราติดรถยนต์เราก็ได้
แปะเข้าไปเนี่ยตัวหนึ่งใช้ได้สิบปีเลย
อ่า สิบปีเลย
ลืมเลยนะลืมเปลี่ยนถ่าน
เพราะว่ากินพลังงานกันต่ำแล้วก็สื่อสารก็ยังมีประสิทธิภาพ
ฮะ
นะครับนอกจากนี้นะฮะยังสามารถที่จะรองรับในเรื่องของ ความเสถียรภาพนะครับในการสื่อสารได้สูงมาก
ครับ โอ้เยี่ยมเลยครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พัฒนาในเรื่องของ ห้าจี นะฮะ
ครับ
เพื่อให้การสื่อสารไร้สายเนี่ยความสมบูรณ์ในการรองรับผู้ใช้
ฮะ
ในการที่จะทำให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
ครับ
ในการประหยัดพลังงานและอื่นอีกมากมายในหลาย ๆ เรื่องแม้กระทั่งเรื่องของความปลอดภัยเรื่อง
นี่
security ก็ด้วย
โอ้โหครับผมนะฮะ
นะครับผมนะฮะเป็นเรื่อง ห้าจี ถ้ามองในภาพมีอีกภาพหนึ่งอยากให้ดูนะครับ
นี่ครับ
ห้าจี เนี่ยนะครับการใช้งานพัฒนาการมันไม่ได้เพียงแค่ใช้ระดับบุคคลนะพี่หลาม
ครับผม
สามารถจะถูกพัฒนาไปใช้ในระดับเมืองได้ครับ
อืม
อย่างที่เราชอบเรียกกันว่า Smart City เนี่ย
Smart City
นะฮะ
นะ
Smart City เนี่ยมันต้องเกิดจากการที่เมืองเนี่ยนะฮะในแต่ละจุดแต่ละโหนดต่างๆสามารถสื่อสารกันอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับผม
ซึ่งแน่นอนการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพในกลุ่มชุมชน community ใน city เนี่ยมันต้องเกิดจากการใช้เทคโนโลยีการต่อเชื่อมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
ใช่แล้วห้าจีนี่แหละครับ
นะฮะอันนี้ ไม่ว่าจะเป็นจากเสาเสาโทรศัพท์เสาไฟฟ้า
ฮะ
มิเตอร์น้ำ
โอ้โห
นะฮะหรือรถยนต์
นี่
นะฮะแม้กระทั่งในอาคารต้นไม้
ต้นไม้ อ่า
ในวงการแพทย์ก็ได้
ครับ
นะฮะอย่างเช่นการที่บุคคลนะฮะมีการตัววัดแล้วก็สามารถสื่อสารในเรื่องของข้อมูลบุคคลไปยังโรงพยาบาลไปยังคุณหมอ
อ่า
สิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องการการสื่อสารการต่อเชื่อมทั้งนั้นในอดีตทำไม่ได้เลยเพราะว่าการสื่อสารเหล่านี้เนี่ยมีข้อจำกัดในเรื่องอุปกรณ์ในเรื่องความเร็ว
อ่า เออ
ในเรื่องของโครงข่ายต่าง
แล้วมันส่งข้อมูลตลอดเวลามันก็จะกิน bandwidth มหาศาล
ๆใช่ครับ
ใช่ไหมฮะสมัยต่อไปเนี่ยเราใส่นาฬิกาข้อมือไว้ในมือเนี่ยนะฮะตัวนี้จะเป็นวัดสุขภาพแล้วส่งตรงหาหมอเราอยู่ตลอดเวลา
ครับ ใช่
หมอสามารถโทรมาหาเราได้ว่าคุณกำลังจะหัวใจวายตายในอีกห้านาทีข้างหน้า
กรุณาดูหน่อยตอนนี้รู้สึก
<laughs> ช่วยกรุณาหาที่เหมาะๆในการที่จะลงไปกองอยู่กับพื้น
นะ ตอนนี้ค่าเลือดคุณแย่มากแล้ว
<laughs> นะฮะ
กรุณาไปฟอกไตด่วนอะไรอย่างเงี้ย
คือพอเรามีค่าพวกนี้ส่งถึงหมอตลอดเวลาเขาก็สามารถกำหนดอะไรล่วงหน้าได้คาดการณ์ได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ฮะ
นะฮะอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่ามาคุยโม้กันเลยนะฮะ
ครับ
ในอนาคตเนี่ยมันจะทำได้แบบนี้แน่ๆ
แม้กระทั่งเรื่องรถยนต์ครับรถส่วนบุคคลทำยังไงที่มันจะช่วยเรื่องการ
ครับ
ทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากการขับขี่
อ่า นี่
ทุกวันนี้คือชนคือชนเพราะว่าเราบังคับ
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้สังเกตฮะรถเริ่มฉลาดเช่นเช่น
ฮะ
เบรกให้เราล่วงหน้า
ใช่
แต่แค่เบรกมันไม่พออนาคตมันต้องรู้ด้วยว่าเบรกแล้วต้องเบี่ยงหนีไปทางไหนรถแต่ละคันมันสื่อสารกันเพื่อไม่ให้ชนกันยังไง
ฮะ อ่า ใช่
ประสิทธิภาพตรงนี้ดีชีวิตคนก็ปลอดภัยขึ้น
เอาง่ายๆทุกวันนี้ฮะคุณจอดติดไฟแดงใช่ไหมฮะสมมติคุณจอดเป็นคันที่เจ็ดที่แปดอยู่จากไฟไฟแดงหน้าสุด
อ่า ครับ
เวลาไฟเขียวเนี่ยคันแรกไปก่อนคันที่สองตามไปคันที่สามตามไปกว่าคุณจะได้ไปเนี่ยหมดไปแล้วสามสิบสี่สิบวิ
อ่า กว่าจะรู้สึกกันที แล้วบางทีมันมันเจ็บใจตรงไหนไหมฮะ
ฮะ
ไม่ทันครับ
เราไปไม่ได้เราติดสองสามไฟแดงครับในอนาคตนะครับพอทุกอย่างมันสื่อสารกันได้หมดนี่นะฮะไฟเขียวปุ๊บรถทุกคันเคลื่อนพร้อมกันออกไปทั้งแผงนี่เลย
ไม่ทัน ครับผม เคลื่อนพร้อมกัน อ่าเราไม่ชนด้วย
ว้าออกไปอย่างนี้เลย โอ้โห
แล้วอีกหน่อยจะไม่เจอประเภทรถบรรทุกวิ่งมาชนตูด
ไม่มี
เพราะมันต้องเบรกแล้ว
<laughs> ระบบอัตโนมัติมันเบรกให้เลย
อันนี้ในในปัจจุบันยังเจอเยอะนะฮะจอดติดสี่แยกแล้วรถสิบแปดล้อมาชน
ฮะ สิ่งสิ่งที่วู่วามที่สุดในโลกที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทุกวันนี้คือมนุษย์ครับมนุษย์จะถูกนั่งเฉยๆหรือจอเตรียมเตรียมนั่งอยู่ตรงนี้เลยนะอยู่ในรถหรือไม่ต้องทำทำเห็นไม่ต้องออกความเห็นไม่ต้องออก
ใช่ฮะ อ่า
action ใดๆทั้งสิ้น
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเทคโนโลยีไร้สายยุค ห้าจี เนี่ยจะเข้ามาเติมนะมาทำให้เทคโนโลยีเหล่านี้ดีขึ้น
ครับผม
ทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งครับนะ
อ่า
บนความถี่ที่เราบอกไปแล้ว ห้าจีจะใช้ความถี่มากมายเป็น
โอ้โห
New Radio
ฮะ
ความถี่ที่ใช้บนบนย่านเดิมๆเนี่ยจะมีอยู่ครับพี่หลามเช่นเจ็ดร้อยเมกะเฮิรตซ์
ครับ
เก้าร้อย แปดร้อยห้าสิบ ได้ หนึ่ง
พันแปด
พันแปดร้อย สองพันหนึ่ง สองพันสามร้อย
ยังมีอยู่
สองพันหกร้อย สามารถใช้ได้หมดเลยนะ แต่มันจะมีอีกย่านหนึ่งถ้าหากว่าจะไปถึงจุดที่เรียกว่าประสิทธิภาพสูงสุด แม้กระทั่งใน indoor หรือในอุตสาหกรรมในโรงงานในพื้นที่ที่อยู่ในตึก
นี่
อันนี้สำคัญมากก็ต้องใช้ความถี่อีกย่านหนึ่งเขาเรียกว่า millimeter wave
โอ้โหพอพูดถึงคำว่ามิลลิเมตรเนี่ย
ครับ
มันหมายถึงหน่วยย่อยๆแบบระดับมิลลิเมตรเลยนะ
คือความถี่เนี่ยจะมีความยาวคลื่นที่สั้นในระดับมิลลิมิเตอร์
อืม
คือความถี่ปกติความยาวคลื่นมันจะยาวครับพี่หลาม
ครับครับ
เช่นความถี่ต่ำความยาวคลื่นก็ยาวแล้วไปได้ไกลมากเหมือน
อ่า
ดับเบิลยู เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะ
ใช่ฮะ
แต่ถ้าพอใช้งานในระดับเขาเรียกว่าความเร็วสูงสูง
ครับ
จะต้องมีทรัพยากรความถี่เยอะแค่ไหน ในขณะเดียวกันจะเอาความถี่ระดับที่มีทรัพยากรเยอะอยู่เนี่ย
อืม
ความถี่ย่านปัจจุบันมันไม่มีเหลือแล้ว
นั่นไง
นะพันแปดก็มีอยู่แค่นั้น
ถูกใช้หมดแล้ว
ถูกใช้หมดละ
ฮะ
พอจะไปใช้เยอะๆครับจะใช้ทีระดับเขาเรียกว่าคนละห้าร้อยกิกะห้าร้อยเฮิร์ตอย่างเงี้ย
ฮะ
จะเอาห้าร้อยเมกะเฮิรตซ์จะเอาที่ไหน
นั่นน่ะสิ
มันไม่มีในย่านต่ำๆก็จะต้องไปใช้ย่านสูงครับ
ครับ
ย่านสูงกำลังพูดถึงความถี่ในระดับ ยี่สิบ กิกะเฮิรตซ์
โอ้โหสอง
จนถึงประมาณ สี่สิบ กิกะเฮิรตซ์
อ่ายี่สิบกิกะเฮิรตซ์นี่ก็คือสองหมื่นเฮิรตซ์นะอ่า
โอ้โห สูงมากนะ
สองหมื่นเมกะเฮิรตซ์
วันนี้เราพูดระดับพันอันนี้พูดระดับหมื่น
ฮะ
ทีนี้คำถามก็บอกโอ้โหความ ความถี่สูงขนาดนั้นเนี่ย
ครับ
เราจะไปใช้กันไม่สมองกระจายหมดเหรอ มันเลยใช้แค่ในช่วงสั้นๆเพราะว่าความถี่พวกนี้เป็นคลื่นที่มีคลื่นความยาวระดับมิลลิมิเตอร์ครับ
<laughs> อ่า ครับ
มันสั้นมากก็เลยจะถูกนำมาใช้ใน indoor กลุ่ม millimeter wave เนี่ยถ้าสังเกตง่ายครับตอนนี้ที่โอเปอเรเตอร์เมืองไทยเนี่ยสาธิตอยู่เขาใช้คลื่น
อืม
millimeter wave สาธิต
ครับ
นะฮะสังเกตก็คือว่าจะมีเสาอากาศอะไรต่างๆที่ตั้งอยู่ในโชว์รูมหรือในห้องแลบ
ระยะสั้น
แล้วก็ test กันเพราะเนื่องจากว่าความถี่ย่านนี้ในเมืองไทยยังไม่มีใครใช้
ๆอืม
แล้วอย่างมันเอามาใช้มันเกิดประโยชน์สูงสุดใน indoor
ครับ ครับ
แต่พอไป outdoor เราไม่ได้ไป millimeter wave นะ outdoor ก็ใช้ความถี่เช่น
ครับ
เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ แปดร้อยเมกะเฮิรตซ์
อ๋อ อ๋อ
เช่นแบบทางหลวงเนี้ย
ฮะ
จะเอา millimeter wave ไปตั้งนี่ไม่ไหวเพราะ millimeter wave เนี่ยพี่หลามเสาต้นหนึ่งนี้พูดกันแค่หลักร้อยสองร้อยเมตร
ฮะ โอ้โหท่านมัน
รัศมี
ปักเสากันยุบยับไปหมดเลย
มันทำไม่ได้ฉะนั้นเนี่ย
อ่า
millimeter wave จะถูกเอาไปใช้ใน indoor
ฮะ
เพราะต้องบอกว่าสุดท้ายคนอยู่ใน indoor ครับ
เยอะกว่า
คนอยู่ในห้างคนอยู่ในบ้านคนอยู่ในอุตสาหกรรมในโรงงานคนอยู่ในคอนโด
อืม ฮะ
ก็จะใช้ระดับ millimeter wave เพื่อให้ความเร็วสูงสุด
อื
ไปได้ถึงระดับ
ม
ที่บอกคือ ยี่สิบ กิกะบิต
โอ้ผมนึกภาพออกแล้วสิ่งที่ปีเตอร์กวงเล่ามานะครับก็คือในอนาคตเนี่ยพอระบบ
ครับ
ห้าจี เราใช้งานกันเนี่ย
ครับผม
มันจะมีทั้งเสาที่เป็นความถี่ต่ำ
ครับ
อ่ะก็อยู่ไกลๆสำหรับครอบคลุมพื้นที่
ใช่ครับ
ความถี่สูงๆขึ้นมาความถี่แบบ
เนี่ยภาพถัดไปฮะ
อ่าความถี่แบบ ใกล้ๆเลยมิลลิเมตรนี่เลยก็เอาไว้ใช้ตาม indoor ตามสถานที่ต่างๆอ่า
เนี่ยฮะอย่างอย่างภาพซ้ายสุดก็คือเช่นเป็น stadium เป็นชุมชนใหญ่ๆก็เป็นความถี่ย่านต่ำเพื่อครอบคลุมเยอะๆครับ
ครับ ครับ นี่
นะเช่นเราไปใช้กับรถยนต์ไร้คนขับมันต้องวิ่งอยู่นอกบ้านใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็เป็นความถี่สูงๆพอเป็นในชุมชนอย่างเช่นเป็นระดับ community
ครับ
เป็นนอกอาคารในอาคารก็จะใช้ความถี่สูงระดับ สามจุดห้า กิกะเฮิรตซ์
อืม
พอไประดับ in สุดๆคือใช้ในอาคารสำนักงานห้างสรรพสินค้า
ครับ
ก็ไปที่ millimeter wave ประมาณสัก ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์ สามสิบกิกะเฮิรตซ์ประมาณนั้น
อืมโอ้โหนี่ต้องมีสามย่านเลย
นะฮะ ฉะนั้นสามย่านเลยนะฮะ
นี่เห็นไหม
สามย่านอีกแล้ว
มาอีกแล้วคำว่านี้สามย่าน
ฉะนั้นอนาคตเนี่ยกสทช.เองเนี่ยถ้าเกิดเปิดประมูลนะก็จะจะเห็นว่าความถี่ที่จะใช้ใน ห้าจี เนี่ย
ครับ
ก็จะมีหลายย่านมาก
อื
มือถือเองก็จะสามารถรองรับการใช้งานประสิทธิภาพให้เหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละสภาวะด้วย
ม ครับผม
เช่นเราอยู่ข้างนอก outdoor เราอยู่ในรถเราอยู่ในถนนหลวง
ครับ
เราอยู่ในห้างสรรพสินค้าในชุมชนในโรงเรียนหรือแม้กระทั่งอยู่ในอาคารสถานที่และโรงงานก็แล้วแต่
นี่ ครับผมโอ้โหเห็นภาพชัดเจนมากสำหรับอนาคตที่กำลังจะเข้ามาถึงในบ้านเราในอีกไม่นานนี้
นะครับผม นะฮะ ครับผม
กับระบบ ห้าจี นะครับนี่นะฮะ
อ่า New Radio <laughs> นะครับ
ครับผมแหมวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะครับสุดยอดมากๆเลยเรายังมีอีกช่วงหนึ่งนะครับที่เป็นช่วงที่จะแนะนำแอปพลิเคชันเจ๋งๆให้คุณสามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้นะครับนั่นก็คือช่วงแอปเด็ดเจ็ดย่านโซ
ครับ
ช่วงแอปเด็ดในวันนี้นะครับเราจะแนะนำแอปหลายตัวเลย
ครับผม ฮะ
ที่จะตอบคุณว่าถ้าโลกนี้ไม่มี YouTube
โอ้
แล้วคุณจะดูอะไรดี
โลกไม่ล่มสลายนะฮะ ของฟรียังมีให้ดู
<laughs> ใช่ครับโลกนี้ไม่ได้มีเพียงแค่
ครับผม
YouTube เท่านั้นที่มีคลิปวิดีโอเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคลิปให้คุณดูนะครับยังมีแอปตัวอื่นๆอีก
ครับ ฮะ
อย่างเช่นตัวแรกที่จะแนะนำนี้คือ Vimeo ครับ
นี่
Vimeo นี่ถือเป็นอันดับสองรองจาก
ครับ
YouTube เลย
ผมเห็นบ่อยๆนี่พวกแบบเขาชอบโยนคลิปกีฬา
อ่า
นี่เยอะ Vimeo นี่
มีเยอะมากนะครับพวกนักผู้กำกับที่เป็นหนังสั้น
มีเยอะมาก หนังสั้น
สร้างผลงานออกมานะฮะแอนิเมชันสวยๆอยู่บน
ครับ
Vimeo เนี่ยบางทีบน YouTube ไม่มีนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าคือมีทุกอย่างเลยนะแต่จริงๆที่ผมพูดเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ ใช่แล้วนะฮะอีกแอปหนึ่งครับ
ครับผมฮะ
ชื่อว่า Twitch ทีวี
โอ้ นี่กลุ่มพวกนักเล่นเกมชอบ
เด็กๆเล่นเกมรู้จักแอปนี้ดีทุกคนนะครับ
พวกเกม caster
ฮะ
เยอะมาก
โลกแห่งเกมเนี่ยจะมีคลิปวิดีโออยู่บน Twitch ที วี เยอะมากเยอะกว่าบน
เยอะมาก
YouTube อีก
หลังๆเริ่มมีอย่างอื่นเพิ่มอีกเยอะแยะเลย อ่าไม่ได้มีแค่เกม
นะฮะเขาเริ่มชวนคนอื่นๆไปทำรายการ
อ่า
นะฮะพักมีอยู่พักหนึ่งชวนเราไปด้วย แต่เราไม่มีเวลาไปทำ
ฮะ ครับ
เรามาทำให้ อี ที วี ก่อน
ดีกว่า สนุกกว่า <chuckles>
<laughs> นะฮะ Twitch ที วี ก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่มีวิดีโอเยอะมาก ถ้าคุณอยากรู้เรื่องเกมก็ไปดูได้นะครับ
ครับผม
กับอีกตัวหนึ่งครับ หลายคนไม่ค่อยรู้จักเลย ตัวนี้ชื่อว่า
อา
Meta Cafe
โอ้โฮ นะ Meta
ฟังดูเหมือนฟังดูเหมือนร้านกาแฟอะไรสักอย่างหนึ่ง
คือชื่อ Meta นี่ Meta นี่คือใหญ่มากนะ Meta เนี่ย
ใช่ฮะ
เอ อ
Meta Cafe ก็จะเป็นแหล่งรวมคลิปจากทั่วโลกเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นคลิปข่าว
ครับ
คลิปรายการหรือว่าคลิปที่คนพูดเรื่องอะไรต่างๆ
อืม
นานา
ครับ
ออกมาอยู่รวมอยู่ในนี้นะฮะ เรียกว่าเป็น alternative YouTube อีกอันหนึ่งเลย
โอ้โฮ นี่เลย
อันดับ สี่ ของโลกก็คือตัวนี้เลยนะฮะ
เนี่ย สาม ตัวนี้ก็ดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันได้
เอามาดูได้ครับ เพราะบางทีคุณบางคนอาจจะดู
ครับผม
YouTube จนเบื่อละ
อา
คุณ อยากจะเจอคลิปใหม่ๆ หรือเนื้อเรื่องใหม่ๆบ้างก็เนี่ยมีอีกตั้งสามแอปให้เลือกใช้กัน
ครับ ไปลองใช้กันฟรี ๆ ครับ
ช่วงสุดท้ายของรายการครับ นั่นก็คือช่วง Unlock Digital นะครับ สกู๊ปพิเศษของเราในวันนี้นะครับ จะพูดถึงสิ่งที่คล้ายๆกับความถี่ที่ปีเตอร์กวงพูดมาเลย
อา ครับ
แต่มันเป็นความถี่ที่สูงมากๆจนกระทั่งมันกลายเป็นแสง
นี่เลย
โอ้โห
อา
มีแสงอยู่ชนิดหนึ่งครับ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แล้วมันมีอันตรายต่อตัวเราด้วยนะ
ครับ นั่นดิครับ
นั่นก็คือแสงสีฟ้าหรือว่า blue light ครับ
โอ้โฮเนี่ย
หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนว่าเอ๊ะ
ใกล้ตัวมากเลย มือถือนี่ก็มี
จ้องไอ้เจ้าตัว blue light นี่มากๆ จากหน้าจอโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วมันจะเกิดผลอะไรต่อเราบ้าง
นี่ไงครับ
โอ้โห
อา
เรื่องนี้น่าสนใจมากๆ ไปชมสกู๊ปนี้กันเลยครับ
ครับ
อันล็อคดิจิทัล
ดวงตาของเราทุกคนมีเพียงคู่เดียวเท่านั้น แต่ทุกวันนี้เราเริ่มใช้สายตากันหนักมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและวัยรุ่น ที่มักจะต้องใส่แว่นตาในช่วงอายุที่ยังน้อย ต่างจากในอดีต ที่สถิติของคนใส่แว่นตั้งแต่วัยเด็กจะน้อยกว่า ส่วนหนึ่งของปัญหามีสาเหตุมาจากการที่เราใช้สายตามองหรือจ้องหน้าจออิเล็กทรอนิกส์มากเกินไป จนทำให้สายตาสั้นลง ส่วนของแถมที่ได้ติดมาจากอาการสายตาสั้น ก็คือโรคที่เกิดจากการมองจ้องแสงสีฟ้าเป็นเวลานานๆ แสงสีฟ้าหรือ Blue Light เป็นแสงในกลุ่มพลังงานสูง เอช อี วี ซึ่งเป็นกลุ่มแสงที่อยู่ถัดจากกลุ่มแสง ยู วี แสงสีฟ้านั้นมีที่มาจากแหล่งผลิตสำคัญสองแหล่ง คือแสงธรรมชาติจากพระอาทิตย์ และแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น หลอดไฟในบ้าน แสงที่ฉายออกมาจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่นหน้าจอคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ และแท็บเล็ต เป็นต้น ความจ้าของแสง blue light ที่ส่องขึ้นมายังดวงตาเรา อาจทำให้เกิดผลกระทบที่ร้ายแรงจนคาดไม่ถึง เพราะแสงสีฟ้าชนิดนี้ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม Harmful Light มีอานุภาพในการทำลายเยื่อเรตินา ซึ่งเป็นเยื่อในสุดของลูกตาที่ทำหน้าที่เป็นจอรับภาพ นอกจากนี้ในงานวิจัยหลายฉบับยังพบว่าการสัมผัสแสงชนิดนี้เป็นเวลานาน จะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคจอประสาทตาเสื่อม และเป็นสาเหตุที่ทำให้สูญเสียการมองเห็นได้ ขณะเดียวกันยังมีงานวิจัยที่พบว่า แสงสีฟ้าจะกดการหลั่งของฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้หลับลึกและชะลอวัย วิธีป้องกันไม่ให้แสงสีฟ้ามาทำลายดวงตาเราแบบผ่อนส่ง ผู้ใช้งานโทรศัพท์มือถือ ควรติดฟิล์มกันรอยประเภทที่ป้องกันแสงสีฟ้า ซึ่งอาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น แต่หากอุปกรณ์ของคุณมีระบบตัดแสงสีฟ้าในตัว ควรเปิดใช้งานบ้าง โดยเฉพาะในเวลากลางคืนที่ต้องอยู่ในห้องมืด หรือที่ที่มีแสงน้อย ส่วนใครที่ต้องนั่งทำงานกับคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ ให้หาฟิลเตอร์ป้องกันแสงสีฟ้ามาติดไว้ที่หน้าจอ หรืออาจจะสวมแว่นตาที่มีฟิลเตอร์กรองแสงสีฟ้าแทนก็ได้ ขณะเดียวกันควรหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดถ้าไม่จำเป็นอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนเข้านอน และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการนอนไม่หลับ ควรเปลี่ยนมาใช้หลอดไฟที่เป็นแสงสีแดง แทนหลอดไฟนีออน เนื่องจากแสงสีแดงเป็นแสงที่ส่งผลกระทบน้อยที่สุดต่อกระบวนการหลั่งสารเมลาโทนิน จะเห็นได้ว่าแสงสีฟ้าที่เราไม่ทันสังเกตและไม่ทันได้ระวังตัว มีอันตรายไม่น้อยเลยทีเดียว อย่าลืมว่าดวงตาคืออวัยวะสำคัญที่สุดที่ใช้ในการมองเห็น หากเราไม่รักษาดวงตาให้แข็งแรงและปลอดภัยจากแสงสีฟ้า ในอนาคต เราอาจจะกลายเป็นคนที่มองอะไรไม่ได้อีกเลยก็เป็นได้
อันล็อกดิจิทัล
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการท่องไปในโลกดิจิทัล
ของ ไว้ในโลกดิจิทัล
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับแต่ก่อนจากกันส่งข้อความมาให้เรารู้สักนิดหนึ่งว่าคุณชอบเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับผม ครับ
รายการโลกดิจิทัลโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับส่งมาที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับหรือว่าจะไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับ
ครับผม
ไปพูดคุยกันใน Facebook เราด้วยจะได้ครบชุดเลยนะฮะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โลกดิจิทัล ครับแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการโลกดิจิทัลตอนหน้าจะพูดถึงซิมการ์ดครับจากซิมแผ่นใหญ่ๆที่ตอนนี้เล็กลงเล็กลงเล็กลงจนกระทั่งไม่มีซิมเลยครับ
วันนี้เนี่ยเราไปเรื่องใกล้ตัวกันครับในเรื่องของเกี่ยวกับมือถือครับผมนะฮะที่มือถือเนี่ยนะครับเราที่เราใช้มาตั้งแต่ยุค
ครับ ครับ
หนึ่งจี สองจี สามจี สี่จี เนี่ย
ครับ
นะฮะสิ่งหนึ่งที่เราเห็นมาหลายยุคแล้วก็เรื่องของซิมการ์ดครับพี่หลามฮะ
เออนะ
วันนี้ซิมการ์ดนี่ก็มีพัฒนาการไปด้วยนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมาเล่ากันเลยว่าซิมการ์ดตั้งแต่อดีตปัจจุบันเป็นยังไงและในปัจจุบันและอนาคตมันจะเป็นยังไงต่อ
นี่ต้องมีคุณผู้ชมหลายคนแน่นอนที่เดือดร้อนกับการที่มีระบบ
ครับ
telemarketing นะฮะโทรมาขายประกันโทรมาเสนอเงินกู้บ้างนะครับแล้วคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเบอร์โทรมาเรื่อยๆ
เออเยอะมาก อ่า เปลี่ยนมาเรื่อยครับ
เราเห็นเบอร์แปลกๆเราไม่รับก็ไม่ได้เผื่อจะเป็นธุระปะปัง
ครับ นั่นดิ เกิดอะไรเรื่องสำคัญขึ้นมาฉุกเฉินนี้นะฮะ
อ่ากดรับไปปุ๊บพี่คะหนูมีอะไรดีๆมานำเสนอค่ะโอ้โหถ้าคุณเจอปัญหานี้อยู่นะฮะแล้วอยากจะหลบลี้หนีบริการเหล่านี้นะครับ
อ่า ดีตลอด ครับ ครับผม
ก็ใช้แอปตัวนี้เลยครับ
ฮะ
Who's Call
ทั้งนี้รูปแบบของบริการที่เสียเงินมีหลายลักษณะด้วยกัน ที่พบส่วนใหญ่จะมี สาม ประเภท คือ เพียงผู้ใช้เปิดอ่านข้อความก็เป็นการสมัครและเสียเงินแล้ว เพียงรับสายเรียกเข้าจากบริการที่โทรเข้ามาก็เสียเงินแล้ว
ใครไม่ดูเสียดายแย่
ใครไม่ดูเสียดายแย่